เช้านี้ขอต้อนรับแม่เล็กของเรานะครับอรุณสวัสดิ์ครับแม่ครับ มาแล้วฮะ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็เจ๊จงอยู่กับเราด้วยนะครับอรุณสวัสดิ์ครับแหมหมูทอดของเจ๊นี่อร่อยอร่อย
อร่อยมาก
นะครับแหมแจ็คไม่มานะครับวันนี้แม่เสียบแทน
ได้เลยมันไปตายหรือเปล่า
ชอบแม่ตรงนี้แหละ
ใกล้แจ็คใกล้ตายแล้วแหละแม่นะถ่ายหนังมันถ่ายเช้าจนเย็น
อ่าเหรอ เหรอ
เขาบอกว่าเหมือนเหมือนเหมือนไถนาเลย
ใช
เหนื่อยจริงๆเขาบอกมารายการนี้มานั่งแค่ชั่วโมงเดียวแล้วเงินก็เพียบ
่
อ๋อ
เขาเสียดายคุณมุนชัยมาจีบเพื่อนแม่เล็กนี่คือคือยังไงคือยังไงแม่
อ๋อสมัยก่อนไงก็ก็ก็
ครับ
เออเพื่อนเพื่อนแม่เนี่ยเขาเขาจะมาเยี่ยมแม่ที่บ้านตอนคลอดตักอ่ะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วเขาก็เลยอ่าพาคุณบุญชัยอ่ะมาเยี่ยมด้วย
ครับ
แล้วเขาก็แนะนำให้รู้จักว่าเนี่ยคุณบุญอ่าแฟนแต่ตอนนั้นเราไม่รู้ว่าคุณบุญชัยไงก็ เขาเขาไม่ได้เอ่ยว่าคุณบุญชัยเขาเอ่ยว่าเนี่ยแฟนอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยได้รู้จักชื่ออะไรอย่างเงี้ย
ครับ กี่สิบปีแล้วนะครับแม่
ก็รู้สึกจะสามสิบปีแล้ว
ตอนนั้นแม่อายุประมาณเท่าไหร่ยี่สิบกว่า
โอ้ยตอนนั้นเหรอตอนนั้นแม่รู้สึกจะอายุยี่สิบแปดยี่สิบเก้าได้
ยี่แปดยี่สิบเก้า
คลอดตากะอืม
แล้วตอนนั้นไม่คิดจะชอบคุณบุญชัยด้วยเหรอครับตอนนั้น
เฮ้ยตอนนั้นมีลูกแล้วมีผัวแล้วจะไปชอบทำไมอ่ะ
อ๋อคือตอนนั้นแต่ก่อนตอนนั้นมีตักแล้ว
ใช่ มีตากอยู่
อ๋อ
อ่าตอนนั้นท้องแล้วก็คลอดลูกไงแล้วเขามาเยี่ยม
อื
อืมแต่เพื่อนเขามาแนะนำไงแต่เราก็ไม่ได้เห็นแบบว่านี่หรอกแล้วเพื่อนเขาก็มาเล่าอยู่ตลอดไงแต่เพื่อนแม่เป็นคนสวยมากนะ
ม ครับ ครับ
หุ่นดีสวยผู้หญิงคนนี้สวยหน้าตาดีเลยอ่ะ
ตอนนั้นคุณบุญชัยยังหล่อเท่านี้ไหมครับ
อุ้ยหล่อนะหน้าตาดีมากเลยแล้วผมยาวผมเขายาวไง
ครับ เออ แบบเป็นติดๆหน่อยป่ะ
อ่า ผมยาวอย่างเงี้ยอ่านั่นแหละ
เอ อล่าสุดนี้ต้องขอบอกเมื่อเช้าเราก็ได้เห็นคุณแม่นะครับลงจากรถอัลพาร์ดเรียบร้อยแล้วนะฮะล่าสุดโตโยต้าอัลพาร์ดเนี่ยนั่งสบายไหมแม่
สบายไม่ต้องงอขาเหมือนนั่งกระบะ
เออ <laughs> นอนเอนได้สบายเลยนะครับเมื่อเช้า
ใช่
คนขับรถที่บริการฟรีไหมฮะ
ค่ะแต่เขาเรื่องเส้นทางนี้ยังงงๆอยู่
ต้องอธิบาย
ต้องอธิบาย
เออแม่ค้าคนสวยหมูทอดสู้ชีวิตพลิกจากไม่มีเงินจนกลายเป็นหมูทอดเงินล้าน
อ่า อย่า
ล่าสุดนะครับกำลังจะได้รับพระราชทานรางวัลบุคคลสู้ชีวิตดีเด่นจากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินาถดามาศ มาพูดคุยกับเจ๊หน่อยดีกว่าเจ๊ถามเลยดีกว่าว่ารางวัลบุคคลชีวิตดีเด่นเนี่ยที่จะเข้ารับพระราชทานในวันไหนวันไหนครับ
อ๋อวันที่สิบแปดธันวาเนี่ยค่ะ
ครับปลื้มใจไหมครับเจ๊
สุดๆคือตอนที่เขาโทรมาบอกคือขนขนลุก
เออ
ขนลุกแล้วก็น้ำตาไหลเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับฉัน
เออ
ชีวิตฉันได้ขนาดนี้เลยเหรอฉันไม่ได้ทำอะไรมากเลยนะฉันทำแค่ตามหน้าที่ที่ฉันต้องทำนะ
เออ คือหลายคนอาจจะไม่ทราบนะครับอาจจะไม่รู้มาก่อนเนี่ยนะฮะเจ๊เนี่ยเคยไม่มีเงิน ขายบ้าน
อืม
กู้เงินใช้หนี้เพราะโดนโกงแชร์
อย่าง
โอ้โห
นะครับ ตอนนั้นใช้วิธีคิดอะไรถึงสู้ผ่านมาได้สู้อย่างเดียวเลย
เจ๊ก็คิดขึ้นมาว่าเฮ้ยเราทำอย่างนี้ไม่ได้นะเรามีคนอีกหลายคนที่เราต้องดูแล
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะอ่ามีแม่มีมีพี่น้องซึ่งเราเป็นพี่คนโตใช่ไหมคะอ่าไหนจะลูกอีกไหนจะเอ้ยคนรอบข้างคือเป็นคนที่
ครับ
ชอบห่วงคนไปทั่ว
อ่า
นะห่วงไปทั่วก็เลยคิดขึ้นมาว่าเฮ้ยถ้าฉันยังต้องทำตัวแบบนี้นะฉันจะไม่รอดแน่เลย
อืม
ก็คิดขึ้นมาเอ้ยฉันต้องทำอะไรทุกวันนี้ฉันต้องจ่ายหนี้วันละเท่าไหร่ฉันจะต้องทำอะไรให้มันได้เงินเท่านี้เพื่อที่จะมาจ่ายเขา
อืม ครับ
อ่าก็มาก็กลับมาที่เคยอยู่ตอนเด็กๆมาขอเขาว่าเออขอหนูมาขายของตรงนี้นะ
อ่า
อ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็มาขายมาขายตามสั่งขายบุฟเฟ่
ครับ
ใช่ไหมคะตอนหลังพอขายบุฟเฟ่แล้วกลับบ้านประมาณเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยมันก็หมดละกลับบ้านแล้วก็มาคิดว่าเฮ้ยไม่ได้เว้ยกูเป็นหนี้เขาก็จะกลับมาแล้วจะมานอนอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้
อ่า ก็เลยคิดไอเดียว่าจะต้องมีหมูทอด
ใช่
ก็เลยลองสูตรลองผิดลองถูกไปจน
อืม
ใช่ค่ะ
กระทั่ง มันเป๊ะมากเดี๋ยวให้ดูภาพร้านนี่คุณผู้ชม แน่นมากทุกวันคนเข้าคิวแม่แม่เคยไปไหม
อืมไม่เคยเนี่ยกำลังจะไปเนี่ย
นี่โอ้แม่โชคดีมากเราไม่ต้องเข้าคิววันนี้เขาจัดมาให้กับเรา
ใช่แล้วได้ได้
นะครับ หมูทอดของเจ๊เนี่ยต้องขอบอกว่างานบุญของวูดดี้เนี่ยปีที่แล้วที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยเนี่ยผมแค่ลงในทวิตเตอร์บอกว่าอยากจะขออาหารหน่อย
อืม
คุณผู้ชมเจ๊จงเนี่ยส่งร้านมาเลยเจ๊มากับตัวนะครับ นี่คือเอกลักษณ์ของของเจ๊เลย ในแพ็คนี่จะมีข้าวเหนียวและหมู
ไม่เป็นข้าวค่ะข้าว
อ่ะอันนี้เข้ามาเป็นแพ็คอย่างนี้แล้วอร่อยมาก
นะเออเออ
คนจะตักใช้ช้อนตักกินเลย
เออ
ใช่